คงปฏิเสธไปไม่ได้จริงๆครับว่าม้าเหล็กคือหนึ่งในตัวละครที่เข้ามาแย่งซีนเด่นแทนพระเอกได้เยอะที่สุดตัวหนึ่งในเรื่องกัชเบลการันตีจากคะแนนผลโหวตความนิยมตัวละครที่ม้าเหล็กนั้นกวาดไปเยอะกว่าตัวละครอย่างคิโยมาโระซะอีกโดยเหตุนี้ผมเองจึงคิดว่าอาจจะมีคุณผู้ชมบางคนที่ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าเจ้าปีศาจม้าน้อยตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรดีขนาดนั้นและนอกจากความน่ารักน่าเอ็นดูแล้วพลังมนต์ของเขาจะสุดยอดแค่ไหนกันวันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักกับเจ้าม้าเหล็กตัวนี้ให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งละกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับแล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมี spoil เนื้อเรื่องและพลังนิดหน่อย ใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็กด Subscribe ช่อง Mr. Rabbit กันเอาไว้แล้วค่อยมาเปิดดูคลิปนี้กันทีหลังได้เลยนะครับ ชไนเดอร์ ม้าเหล็ก อุมากอน โพนิกอน ม้าที่มีหลายชื่อที่สุดในเรื่อง แต่วันนี้เพื่อให้เป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี ผมจะขอเรียกเจ้าม้าตัวนี้ว่าม้าเหล็กละกันนะครับม้าเหล็กเป็นปีศาจที่มีลักษณะภายนอกเหมือนกับม้า แต่นิสัยดันคล้ายกับสุนัข และเสียงก็ดันเหมือนแกะอีกต่างหาก ย้อนกลับไปในอดีตกันสักหน่อยครับ เมื่อครั้งที่ม้าเหล็กยังอายุได้แค่2 ขวบ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขาได้เห็นพ่อของเขาออกงานใหญ่ โดยมันจะคล้ายๆกับพิธีอะไรสักอย่างที่มีขบวนอัศวินขี่ม้าเดินเรียงแถวกันมา ซึ่งพ่อของม้าเหล็กก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ม้าเหล็กไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าปีศาจที่ขี่อยู่บนหลังนั้นดูโดดเด่นกว่าพ่อของเขาที่เป็นม้านั่นเอง หลังจากนั้นม้าเหล็กก็เลยพลานเกียรติปีศาจที่น่าจะได้ขึ้นขี่หลังเผ่าม้าไปซะหมดทุกคนจนกระทั่งได้พบกับกัชโดยความซื่อๆของพระเอกของเราเนี่ยที่แม้ว่าม้าเหล็กจะพยายามแสดงท่าทีไม่ชอบกัชแบบโจ่งแจ้งแล้วก็ตามนะแต่กัชก็ยังคิดไปเองว่าม้าเหล็กนั้นอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอยู่ดีและคอยตามตื้อเล่นด้วยกับม้าเหล็กมาโดยตลอดอยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่ครอบครัวม้าเหล็กออกไปพักผ่อนหย่อนใจปิกนิกกันอยู่ท่ามกลางทุ่งธรรมชาติก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อพ่อของม้าเหล็กดันโดนงูพิษมาดารากุเมะกัดเข้าให้กัชที่บังเอิญผ่านเข้ามาอยู่แถวนั้นพอดีก็อาสาที่จะช่วย โดยเขาจะเป็นคนไปเอาเซรุ่มจากในเมืองมาให้ แต่จะขอขึ้นหลังของม้าเหล็กแล้ววิ่งไป เพราะว่าม้าเหล็กนั้นยังพูดไม่ได้ จึงอาจจะยังไม่สามารถสื่อสารกับหมอเรื่องชื่อของงูพิษได้ และเพื่อช่วยชีวิตของพ่อเขาให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งสองคนจึงร่วมมือกันให้กัชนั้นเป็นคนจำชื่องู ส่วนม้าเหล็กแบกกัชไว้แล้วรีบวิ่งเข้าไปในเมืองโดยเร็วที่สุดทำให้พ่อเขาได้รับเซรุ่มทันเวลาและรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้มาได้ หลังจากนั้นม้าเหล็กก็เริ่มยอมรับในตัวกัชมากขึ้นและได้เข้าใจถึงความสำคัญของเผ่าพันธุ์ของตัวเองรวมไปถึงความภูมิใจและความสุขใจในการยอมให้คนที่ตนนั้นยอมรับได้นั่งบนหลังของตัวเอง แน่นอนครับว่าหากพูดถึงม้าเหล็กในเวอร์ชันอนิเมะแล้วไม่ให้พูดถึงเสียงพากย์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเนี่ยก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับโดยเสียงพากย์เมรุเมรุเมที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนั้นถูกพากย์เสียงโดยคุณโคโรกิซาโตมิในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับ
メルメルメメルメルメ。
และนอกจากนั้นคุณซาโตมิเนี่ยเขาก็ยังเคยพากย์ตัวละครอย่างฮิมาวาริในเรื่องชินจังมาแล้วด้วย นอกจากนั้นก็ยังจะมีท่านเซนโอในเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์
破壊神のお仕事ね。あんまりサボっちゃダメなのね。
ที่จะคุ้นหูคนไทยอย่างเรากันหน่อยนะครับ ถึงจะเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ม้าเหล็กเองก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นอกจากร้องเมรุเมรุเมได้แล้วนั้น เขายังเป็นถึงปีศาจสี่ตนสุดท้ายที่เหลือรอดในศึกชิงตำแหน่งราชานี้ด้วย ด้วยมนต์ส่วนใหญ่ของม้าเหล็กนั้นเป็นมนต์ที่ใช้เสริมพลังกับตัวเอง และยังมีความสามารถในการควบคุมไฟได้อีก ส่วนจะมีมนต์อะไรกันบ้างนั้น เรามาลองดูไปพร้อมกันได้เลยครับ มนต์บทที่ 1 ชูดรุก เป็นมนต์พื้นฐานบทแรกของม้าเหล็กที่เมื่อเขานั้นตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งแล้วจะไม่หนีจากการต่อสู้อีกต่อไป มนต์ชูดรุกถูกใช้ครั้งแรกเพื่อต่อสู้กับปีศาจพันปีอย่างเดลมอสที่เมื่อใช้แล้วม้าเหล็กจะได้รับเกราะสีเงินขึ้นมาปกคลุมทั่วร่างกายทำให้ความเร็วและพลังโจมตีของเขาเพิ่มขึ้นรวมไปถึงความทนทานและขนาดของกล้ามเนื้อที่ทำให้ตัวของม้าเหล็กนั้นใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยด้วย มนต์บทที่ 2 โกชูดรุก โกชูดรุกยังคงเป็นมนต์เสริมพลังอยู่เหมือนเดิมแต่จะเป็นรุ่นฉบับที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาของชูดรุกโดยม้าเหล็กนั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าชูดรุกนิดหน่อยและเกราะสีเงินก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงผสมกับสีทองแทนรวมถึงมีเขาที่แหลมคมโผล่ขึ้นมาเหมือนยูนิคอร์นและแน่นอนว่าทั้งพลังและความเร็วความทนทานก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากเป็นมนต์หลักที่ม้าเหล็กใช้บ่อยที่สุดในช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้ มนต์บทที่ 3 DOM ชูดรุก DOM ชูดรุกเป็นมนต์เสริมพลังเวอร์ชั่นที่พัฒนาขึ้นมาจากโกชูดรุกมีลักษณะเป็นเกราะสีแดงและสีทองเสริมด้วยเปลวไฟที่ห่อหุ้มไปทั่วร่างกายโดยมนต์นี้จะทำให้ม้าเหล็กมีขนาดตัวที่โตขึ้นซึ่งโตจนขนาดที่ว่าเกือบจะเท่าม้าทั่วๆไปกันเลยทีเดียวแถมยังเพิ่มพลังกล้ามเนื้อและความเร็วขึ้นเป็นอย่างมากนอกจากนั้นม้าเหล็กยังสามารถสร้างและควบคุมเปลวไฟที่ปล่อยออกมาจากตัวเขาได้อีกด้วยโดยเขานั้นสามารถนำเปลวไฟมาสร้างเป็นโล่ไฟและกระทั่งยังสามารถแบ่งร่างตัวเองออกมาเป็นเปลวไฟได้ด้วยเช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะครับอย่างในตอนแรกๆเนี่ยที่ม้าเหล็กยังไม่สามารถควบคุมไฟได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะเทคนิคที่ใช้ควบคุมเปลวไฟนั้นเป็นเทคนิคขั้นสูงที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างหนักมากๆและถ้าหากใช้ผิดพลาดมันก็อาจจะเป็นการทำร้ายคู่หูของตนทางอ้อมได้นั่นเอง มนต์บทที่ 4 ชินชูดรุกเป็นมนต์บทสุดท้ายของม้าเหล็กและยังเป็นมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้วด้วยเหมือนกันมนต์เสริมพลังระดับชินที่เพิ่มขนาดร่างกายม้าเหล็กให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมากแถมยังมีเกราะออกมาห่อหุ้มอยู่ทั่วลำตัวอีกด้วยนอกจากนี้เกราะเหล่านั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้ตามที่ม้าเหล็กต้องการสามารถเอาไปสร้างเป็นอะไรก็ได้อย่างตอนท้ายเรื่องม้าเหล็กก็ได้ทำการเปลี่ยนรูปทรงเกราะให้เป็นโล่หุ้มเจ้าของหนังสือเพื่อกันมนต์ของศัตรูเอาไว้ได้เจ็ตเทอร์โบที่ติดอยู่ตรงขาหลังของม้าเหล็กก็ทำให้เขาสามารถบินบนฟ้าได้อย่างอิสระเรียกได้ว่าเป็นมนต์ที่เหมือนกับการเอาจรวดเข้าไปติดรวมไว้กับม้ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับมนต์ทั้ง4บทของม้าเหล็ก อ้าว ยังเหรอ และมนต์บทที่5บาโอเมรุเมรุเม เป็นมนต์ที่ม้าเหล็กพ่นลมหายใจเป็นเปลวเพลิงพุ่งออกไปโจมตีศัตรูซึ่งมนต์บทนี้เป็นมนต์แถมที่อยู่ในจินตนาการของม้าเหล็กเท่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงแต่อย่างใดนะครับเป็นมนต์ในช่วงสั้นๆที่เขากำลังมโนตามหาเจ้าของหนังสือของตัวเองอยู่ซึ่งในฉบับมังงะจะเขียนชื่อมนต์นี้เป็นแบบตัว O สามเหลี่ยม X แทนนั่นเอง และนี่ก็เป็นมนต์ทั้งหมดของปีศาจสายม้าอย่างม้าเหล็กน้องชไนเดอร์ของเรานั่นเองครับและก็เหมือนเดิมใครที่เป็นแฟนคลับม้าเหล็กหรืออยากเห็นมนต์ของตัวละครอื่นกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง Mr. Rabbit กันเอาไว้ได้นะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ